ปิ้งปองคลิปยาวครับ เปิดแล้ว
สวัสดีครับ มาพบกับผม KRsmartCar วันนี้เราอยู่กันในที่รถ Honda Civic นะครับ ตัวท็อปนี่ อันนี้ได้เป็นตัว 1.8 EL นะครับรถบ้านซื้อเข้า
อืม
เคยมีคลิปได้ดูกันบ้างแล้วนะครับผมที่ว่าวันที่รถได้ซื้อเข้ามาจาก
อืม
หน้าร้านนะครับผมคันนี้เป็นรถปี
ใช่
2018 นะครับ 539,000 บาท ราคามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
อ่า
รถปี 18 เลขไมล์120,000
ไหนเอ่ยจริงหรือเปล่า
เดี๋ ยวเลื่อนเบาะไฟฟ้าลงก่อน
โอเคเอ้ย รถไฟฟ้าด้วย
เบาะไฟฟ้าตัวท็อป
นี่
นี่โหซีวิกอ่ะ อยากเป็นเจ้าของจังเลย
อ่า
<laughs> อยากเอา All New สี่ประตูมา turn จังเลย <laughs> ชอบ อ่ะ นี่ครับภายใน เป็นจอ touch screen
อ่า
นี่
เล่นอะไรได้มั่งครับจอทัชสกรีนเนี้ย
เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะครับผม
อ่า
ปุ่ม home นะครับ audio ก็จะมีเป็นมี audio มีข้อมูลต่างๆนะครับโทรศัพท์มือถือการตั้งค่า แล้วก็รายการแอปพลิเคชัน
อืม
แล้วก็ส่วนแหล่งที่มาก็คือ FM AM iPod USB HDMI Bluetooth พวกเนี้ย
อือฮึ
นะครับมีครบเลย แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะครับ เราจะกด auto ก็ได้
อืม
หรือจะปรับ manual ก็ได้
ครับผม
แต่ถ้า อันนี้เราปรับนี้เรายังคิดว่ามันยังไม่เฟี้ยว มาที่โหมดนี้เลยครับ
อื
touch screen ปรับแอร์ได้แบบ
ม
touch screen นะครับ
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รีโมทกุญแจได้มาครบนะครับผมสองลูกแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทรถได้ที่รีโมทกุญแจ
ครับ
แล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกโฮ
เบรกโฮ
เบรกโฮ
อ่า
นะครับผมเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี econ
ช่องเก็บของ
แล้วมีตัว ช่องเก็บของนะครับ ช่องมันใหญ่
อืม
มากๆเลย ถ้าเราจะเปิดเกียร์ก็สไลด์มา
ปึ๊บ
แบบนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานี่
ดี
ใหญ่ๆเลย แล้วก็มีช่องเสียบตรงนี้อีก
เจ็บอะไรครับ
หนึ่งช่อง
โอ้
เสียบ USB
ครับผม
นะครับผม หรือว่าเสียบสายใส่ช่วงสายชาร์จพวกนี้เสียบได้
อ่ะให้
นะครับ
ฝ้าเพดานหน่อยไหมทีเดียวเลยข้างใน
รอยเจิมไม่มีมานะฝ้าเพดานเนี่ยเขาจะบุเป็น
อ่า
แบบออกนุ่มๆมาหน่อย
ใช่
นะครับผม แล้วก็บางดงบางแดดเนี่ยนุ่มๆหมดเลยนะครับ
โอ้สวยใส่นะ
ใช่ แล้วก็นี่ช่องตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้ อมพาดูหน่อย ช่องข้างล่างนี้ เนี่ย พวกที่เสียบ HDMI พวกอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ข้างล่างนี้หมดเลยนะ
น่าจะมืดหน่อยครับผมแต่ว่าเห็นอยู่ครับ
โอเค เนี่ยอยู่ข้างล่างนี้หมดเลย
ครับผม
นะครับ ซึ่งมันทะลุหากันได้ โอเค
นี่
อ่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับย้อนกลับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นงานหุ้มหนังสวยๆนะ แล้วก็ระบบ multifunction ข้างหนึ่งข้างในก็จะเป็นระบบ Cruise Control ก็คือควบคุมความเร็วนั่นเอง
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ปุ่มสตาร์ทจะมีไฟแดงๆตรงนี้โดยรอบ โอเค ดับรถง่ายๆนะครับ แล้วก็มีเป็นกล้องหน้ารถนี่ก็ยกให้ไปเลยนะครับ
อ่าไป
มาเดี๋ยวไปดูรอบๆตัวรถกันนะครับผม ย้ำนะครับว่าเป็นรถปี 2018 รถบ้านแท้ๆซื้อเข้ามานะ แล้วก็ในราคาเพียงแค่ 139,000 บาทครับ
ครับ
ส่วนตัวชอบนะ Honda Civic เวลานั่งมันก็เหมือนแบบรถสปอร์ตอะนะครับ ใช่ แต่ว่าใต้ท้องเขาไม่ได้เตี้ยมากนะ โอเคครับ มาดูเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็จะได้ดูรอบๆรถทีเดียวเลยนะครับผม มาดูกันใกล้ๆนะครับ รถปี 2018 เลขไมล์แค่120,000นี่ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ สวยเลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยก็คือน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มเนี่ยตามเบ้าโช้คซุ้มล้อพวกนี้นะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกันเลย ก็คือดูกันหน้าร้านเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับ
ได้
แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU พวกนี้แอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างครับ เรามีรับประกันให้นะครับผมตามที่บริษัทเรากำหนดนะครับ แล้วก็ ภาษีถ้าว่าขาดต่อก่อนได้ 3 เดือนนะครับ ทางเราก็ต่อให้แล้วก็ในส่วนของถ้าคุณลูกค้าต้องการซื้อเป็นเงินสดนะครับ เราก็ไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเป็นเงินผ่อนก็คือฟรีทุกขั้นดำเนินการ ถ้าแบบว่าลูกค้าอยู่ไกลๆจะอยู่สุดเหนือสุดทางใต้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ฟรีถึงที่เลยครับ มาดูดีไซน์ด้านหน้ากัน นี่ รอๆเลยนะครับ แต่ว่าฝากระโปรงยังปิดไม่แน่นนะ ก็จะเป็นชุดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีชุดสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยววนมาด้านนี้กันต่อเลย แล้วก็ส่วนไฟเลี้ยวนะเขาจะอยู่ระหว่างแก้มกับกันชนหน้านะ
ตัวท็อปเท่านั้นปะ
ใช่ เสียงเป็นคนละแบบนะ
ได้ยังไง
อันนี้มันเป็นพลาสติก
เพราะว่า อ๋อ
อันนี้มันเป็นชิ้นงานเหล็กตัวรถนะครับ พอซื้อเข้ามาก็จะมีในส่วนของเรื่องยางนะ เราเปลี่ยนให้แล้วยางใหม่4เส้นนะครับยางใหม่ปี24ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิม0ขอบ16นะครับ มีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะ แล้วก็เป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัวทั้ง2ด้านนะครับ ด้านหน้า นี่ครับ เดี๋ยวแวะมาดูแผ่นเพจกัน นี่ แผ่นเพจสีเขียว
อืม
เป็นตัวอะไรอะ MRH FC ในรุ่น FC เครื่องยนต์ R18
อืม
นี่ แล้วก็แผงประตูก็จะมี
นี่ครับ
ตัวเซ็นทรัลล็อกทั้ง2ด้านนะครับ ในมุมของผู้นั่งด้านหน้านะครับ แล้วก็พวกโครงสร้างเนี่ยโอ้โหแน่น <laughs> นี่ครับ นี่ อยู่ดีมีชัย นะครับ ไปกันต่อครับผม
ได้ครับผม
อาจจะไม่ได้ยืดเยื้อมากนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของฝาถังเนี่ย ถ้ารถไม่ได้ล็อกกับฝาถังก็กดเปิดได้เลยนะ รองรับน้ำมัน E10 E20 E85 แต่ว่าระยะยาวเน้นเป็น 9195 ดีกว่า นะครับผม อ่ะแวะมาดูด้านนี้กันนิดนึงนะครับ ให้ดูความสวยความงามของ เบาะที่นั่งด้านในนะครับ เนี่ยเบาะหนังสวยๆเลยนะ ไม่มีตรงไหนขาดตกบกพร่องไปเลย <laughs> นะครับแล้วก็ด้านท้าย นี่ก็เปิดฝาท้ายตรงนี้ได้แล้วหรือว่าจะเปิดที่รีโมทก็ได้ นะครับผม นี่ให้ดูว่าเนี่ยรถเนี่ยยังเพิ่งล้างเสร็จหมาดๆน้ำยังหยดอยู่เลย <laughs> อ่ะนี่ครับที่นั่งไม่ใช่ที่นั่งขออภัยครับ ช่องว่างด้านท้ายนะครับผม รีวิวผิดรีวิวถูกช่วงนี้
โอ้มีอะไรให้ด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าถ้ารถเวทตัวใหญ่อะต้องมีล้อยางอะไหล่นะ เพราะว่าบางที มันตุ้มตามขึ้นมา มัน อาจจะปะไม่อยู่ นะครับ นี่มีสเกิร์ตด้านบนด้านข้างด้านล่างนะครับผมเซนเซอร์มีให้ครบเลย แล้วก็ไฟท้ายตอนคืนมันก็สวยอยู่แล้วนะครับเป็นไฟโค้งอ่ะเดี๋ยวดูกันมุมกว้างๆนิดนึง ได้ดิสเบรก4ล้อนะตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว4เส้นนะครับ
วนดูรอบตัวรถไหม
อ่ะเดี๋ยววนดูรอบๆตัวรถกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวแวะมาดูด้านนี้กันสักนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้า พวกปุ่มสตาร์ทแล้วก็จะเป็น เบาะปรับไฟฟ้านะสำหรับฝั่งคนขับ ส่วนฝั่งคนนั่งก็คือเป็นปรับธรรมดาอยู่ใช่ไหมครับ โอเค อ่ะปิดฝากระโปรงแน่นแล้วเดี๋ยววนดูรอบๆตัวรถกัน นะครับ ก็เพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆเนี่ยก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ทุกวันนะครับที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่นะครับผมของเราอยู่เขตอำเภอเมืองนครปฐมนะครับ อยู่เส้นถนนมาลัยแมนอยู่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14 ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไป สุพรรณบุรีนะครับผม ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมกับ Honda Civic คันนี้นะครับ โทรเข้ามาได้ทุกๆช่องทางหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ @KRsmartCar ได้เลยนะครับ ก็คันนี้เป็นรถปี 2018 นะ รถบ้านแท้ซื้อเข้ามาจากทางหน้าร้านเลยทีเดียวนะครับผม ปี 2018 นะครับ 1.8 EL ในราคาสุดพิเศษครับผม 539,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจครับ ก็โทรเข้ามาได้เลยก็ชื่นชอบก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาแนะนำกันแบบนี้ก็ฝากติดตามกันไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ